คุณผู้ชมครับหลังจากคลิปก่อนหน้านี้เราไปบุกห้องพักของพี่ตังสารัตอยู่เย็นและฮาร์ปเซ็กซี่สีใสเราก็พอจะรู้แล้วนะครับว่าใครที่มา late มาสายจำเป็นจะต้องเลี้ยงกาแฟของเพื่อนร่วมทีมทั้งทีมอย่างกรณีเดียวกับที่เจชนาธิปสงกระสินเคยโดนมานะครับ <laughs> คุณผู้ชมครับคราวนี้เจก็อยู่หนึ่งในนั้นแหละครับที่ต้องมาเลี้ยงกาแฟอีกครั้งหนึ่งบรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเจจะบ่นเป็นหมีกินผึ้งอีกไหมฮะวันนี้เมืองทองทีวีของเราตามติดและก็ไปดูเรื่องราวของคนที่จะต้องโดนเลี้ยงกาแฟกันดีกว่าครับได้ข่าวว่าครั้งนี้สมาชิกหารเยอะกว่าเดิมแล้วครับ
โดนอีกแล้วเหรอครับ
โดนประจำครับ
วันวันนี้มีใครบ้างครับ
ชินชิน มีเจเกตัน โดเอนดี้มาริโอพี่ตัง พี่ก๊อฟเจ็ดคน
ทำไมวันนี้โดนเยอะจัง
อ้าวโดนเยอะอ่ะเยอะสบาย
ซึ่งคราวที่แล้วโดนไม่กี่คนซึ่งหารมาก
อ่านมาก
อ่าฮะวันนี้เพื่อนๆแต่ละคนสั่งกันเยอะไหมครับหรือว่า
ไม่เยอะ
อ่า
แก้วแก้วใหญ่แถม แก้วสตาร์บัคกลับบ้านด้วย
คิดว่าถ้าครั้งหน้าจะมีโดนอีกไหม
ได้เจอผมบ่อยแน่ สองร้อยสองร้อย แม่งแพงสองอย่างเนี้ย บอกมาริโอด้วยมาริโอ มาริโอ มาริโอ มาริโอเชียร์เล่นบัตร ชวนเลยบาท
<laughs> พี่เจชนาธิปสงกระสินก็ยังคงเหมือนเคยแหละครับถ้าเป็นเรื่องของกินเนี่ยแกหวงนะครับ <laughs> แม่ขนาดมีตัวช่วยหารเยอะสักขนาดนี้ยังบ่นไม่หยุดเลยละครับคุณผู้ชมแต่นี่ก็คือความน่ารักของนักเตะกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับการที่แซวกันไปแซวกันมารวมไปถึงบทลงโทษต่างๆมันก็ทำให้ในสมาชิกนะครับรักกันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคราวหน้าคนที่โดนแล้วโดนอีกนะครับจะไหวตัวทันนะครับจะไม่มาเลทนะฮะ <laughs> และนี่ก็คือความอันตรายของการมาเลทที่เมืองทองทีวีของเรานำมาฝากเป็นบทลงโทษของบรรดานักเตะภายในทีมนะครับน่ากลัวจริงๆเลยล่ะครับค่ากาแฟ สามพัน กว่าบาทครับคุณผู้ชม
ไม่อยู่ใช่ไหม
อยู่ไหมอยู่ไหม ซูมซูมหน่อยซูมหน่อย โอ้ย เท่าไหร่บอกด้วยเท่าไหร่
สามพันแปด ถูกหรือแพงกว่าคราวที่แล้ว
ถูกไหม ถูกไหม